สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเอ็มนะครับ เหมือนเคย วันนี้วันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์ที่ สอง ของเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้เราอยู่กันที่เอ่อสวนเอ่อซุกไผ่หวันปาร์คนะครับ ซุกไผ่หวันปาร์คแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะ Coloane นะครับ ทางด้านเอ่อทิศตะวันทิศเหนือนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือว่าใต้ๆของไทปาลงมานะครับ ที่แห่งนี้มีอะไรดี วันนี้เราจะมาดูแพนด้านั่นเองนะครับแพนด้าสองตัวที่นี่ได้รับมอบมาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่มาเก๊าแห่งนี้นะครับ ก็มาอยู่ได้ไม่นาน ก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยที่ได้มาดูกันนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้คือจำนวนคิวของคนที่ต่อคิวดูแพนด้านะครับ แพนด้าที่นี่นะครับ อ๋อ ก่อนอื่นขอบอกก่อน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเดินทางมาที่นี่ แล้วอยู่บนเกาะไทปานะครับ สามารถนั่งรถสาย หนึ่งสองแปด มาได้ ก็จะมาส่งถึงบริเวณด้านหน้าของเอ่อซุกไผ่หวันปาร์คเลยนะครับ ถ้าเกิดจะมาที่นี่จะต้องซื้อตั๋วก่อน ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ในมือแล้วนะครับ ตั๋วอยู่ในมือแล้วเรียบร้อย แล้วก็คู่มือ ในนี้จะดีมากเลย มีรายละเอียดของแพนด้าด้วยนะครับ การข้อมูลความรู้ต่างๆ สามารถอ่านได้จากคู่มือ แล้วก็เอ่อแหล่งที่มานะครับ ประวัติของหมีแพนด้าสองตัวที่ประเทศจีนว่ามาจากเฉิงตู แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ยังไง รวมไปถึงเอ่อ อาหารการกินของแพนด้าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่นี่จะมีแพนด้าโดม ซึ่งเป็นลักษณะที่ปรับสภาพอากาศให้มีความเหมาะสมในการอยู่อาศัยของตัวแพนด้านะครับ มีโดมขนาดใหญ่เอ่อแพนด้าสามารถอยู่อาศัยได้ในกรณีของ indoor แล้วก็ outdoor ก็คือภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัยของแพนด้า เพราะว่ามีการปรับเอ่อในเรื่องของอากาศที่เหมาะสมแล้วนะครับ เมื่อเราซื้อตั๋วแล้วนะครับ เราก็ต้องต่อคิวเพื่อจะเข้าไปชมแพนด้ากัน ที่นี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าแพนด้าในการดูแพนด้าเอ่อที่ซุกไพหวันปาร์คแห่งนี้นะครับ จะต้องดูเป็นรอบๆเท่านั้นนะครับ วันนี้เราซื้อตั๋วในส่วนของรอบ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงตรง นะครับ ก็ต้องมีการซื้อตั๋วราคา สิบ ปาตากัสนะครับ หรือประมาณ สี่สิบ บาท ตอนนี้เรากำลังเข้าไปดูก็จะมีการสแกนบัตรนะครับ
就誒搣咗底下俾佢之後，佢同你搣咗之後，你揸翻一張，
สี่สิบ ตอนนี้ก็อันนี้เป็นต่างๆนะครับ คือว่าห้ามใช้แฟลชห้ามสูบบุหรี่ ห้ามทานอาหาร แล้วก็ห้ามพูดคุยเสียงดัง เดี๋ยวแพนด้าตื่น <laughs> นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ Entrada หรือว่า Entry นั่นเอง ก็จะมีการดูแพนด้ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้า แล้วก็จะเดินเข้าไปดูกัน ข้างนอกตอนนี้อากาศร้อนมาก แต่ว่าเข้าไปข้างในน่าจะเย็นนะครับ อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง เพื่อนๆนะครับ เอออ่ะ โอเค thank you วันนี้เรามาอยู่กันกับเพื่อนเวียดนาม เพื่อนจีน แล้วก็เพื่อนเกาหลีนะครับ มากันสามประเทศเลยเพื่อมาดูแพนด้าของประเทศจีนโหเป็นรอยที่มีความสุขมาก อันนี้คือเป็นโดมภายในนะครับโอ้ยรู้สึกว่าโดมที่นี่เขาทำดีแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเชียงใหม่บ้านเรามาก คือมีมาตรฐานจริงๆนะครับ แล้วก็การจัดสมดุลการจัดสภาพแวดล้อมหญ้าเยอะต่างๆ คือเขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมีการจัดภายในยืนดูค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็มีการติดแอร์ด้วยไม่อึดอัดนะครับ อันนี้คือแพนด้าของที่นี่ไหนไปดูซิว่าทำอะไรอยู่ อ๋อ เจ้ายังนอนอยู่ <laughs> เห็นไหมกำลังคิดอยู่ว่ามาถึงแพนด้าก็ต้องนอนแน่ๆ เห็นไกลๆไหมครับ ก็คือแพนด้านอนอยู่นั่นเอง สงสัยเหนื่อย เขาว่าแพนด้าเนี่ยคงไม่ทำอะไรมากวันๆ ตื่นมาคือกินกิน
Sou muito, eu sou muito triste porque eles.
ฮะ ซิ่ง <laughs> ก็คือว่าเพื่อนมาบอกว่าแพนด้าหลับตลอดก็นะ ก็ไม่เป็นไร ก็คือถือมาดูแพนด้านอนนะครับ เอ่อฟาฟาล่ะกงแพนด้าอย่า
Eu estou muito triste
อ่ะฮะ
porque eles estava dormindo. Eu não quero.
น่าก็คือแพนด้าหลับอยู่ อันนี้คือก็จะมีการจำลองสภาพอากาศ มีอ่าวงจรปิดภายในด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำตก ข้างในน่าจะอากาศเย็น Bonita panda
Sim.
now โอ้
Mais, fala mais.
ก็คือมีโดมนะครับ โอเค แล้วก็พามาดูแพนด้าหลับแล้ว ที่นี่จะมีกฎเกณฑ์ของการดูแพนด้าอยู่หกอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งห้ามถ่ายรูปโดยใช้แฟลชนะครับอันสองห้ามเรียกแพนด้าอ่าดูสามห้ามกินอาหารเหล้าแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ห้ามส่งเสียงดัง แล้วก็ห้ามให้อาหารแพนด้า ก็คิดดูใครจะไปให้อาหารแพนด้าได้กระจกขนาดนี้นะครับ โอเคนะ เอ่ออ๋ออีกตัวหนึ่งน้องรอหลับอยู่ตรงนี้นี่เองจำชื่อไม่ได้ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ คนก็แห่ไปดูแพนด้า โอเค ก็เหมือนเดิมอะครับ คนจีนที่นี่ก็คือยังยังรักแพนด้าอยู่ถึงแม้ว่า ใครคิดว่าคนจีนเนี่ย เห็นแพนด้าแล้วเบื่อแล้วเหมือนช้างบ้านเรา แต่ว่าเชื่อไหมครับว่าคนจีนที่นี่หลายๆคนยังไม่เคยเห็นแพนด้าเพราะว่าแพนด้าจริงๆอยู่ที่เฉิงตูนะครับ ถ้าเกิดเขามาที่นี่เขาก็คือว่าเขาได้มาเห็นแพนด้าที่มาเก๊าด้วย ก็ดีเหมือนกันคือว่าเขาก็ยังรักในสัตว์อันที่เป็นสัตว์อันเป็นที่รักของประเทศเราอะนะครับ ก็คือเอาประเทศเขาเราเราในฐานะของคนไทย ก็ควรที่จะรักแล้วก็อนุรักษ์ช้างเหมือนกัน ในอนาคตเราอยากจะให้ช้างไทยไปเยือนช้างต่างประเทศเหมือนกับแพนด้าบ้าง เราหวังว่ารัฐบาลไทย <laughs> เราว่าคนไทยด้วยกันจะร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ไทย ให้มีชื่อเสียงไปต่างประเทศเหมือนกับแพนด้าของประเทศจีนที่ใช้เป็นสัตว์ในการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆนะครับ โอเค วันนี้เราขอลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศเอ่อ โดมแพนด้าที่นี่นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันดีๆ ไปแล้ว สวัสดีครับ